สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมครับย้ำว่าเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก77ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดเลยครับเริ่มที่เวลา 3 ทุ่มแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเปิดบ้านเจอกับน้องใหม่อิปสวิชทาวน์แมนซิตี้นัดแรกบุกชนะเชลซีมา 2-0 นะครับคืนวันนี้ไม่มีออสการ์บ๊อบที่เจ็บแล้วก็ต้องเช็คโรดี้ในรายของอิลคายกุโดกันที่ดึงกลับมาอีกรอบนึงเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าเป๊ปจะส่งลงเลยหรือไม่นะครับที่เหลือก็เควินเดอร์บรอยมาโดโควาชิตฟิลโฟเดนบานาโดซินวาเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับในขณะที่อิปสวิชนัดแรกแพ้คาบ้านในลิเวอร์พูลมา 0-2 นะครับตัวหลักก็คอนนอร์ชัปลินโอมาลีฮัตชินสันกองหน้าเหลี่ยมดีลับนะครับเจอกันหนล่าสุดต้องย้อนไปนู่นเลยครับฤดูกาล 2000-2001 แต่ว่าตอนนั้นเป็นอิปสวิชเอาชนะไปกลับคือตอนนั้นซิตี้ก็ยังไม่ได้เก่งเหมือนยุคนี้นะครับแน่นอนก่อนเกมแมนซิตี้เป็นต่ออิปสวิชเยอะมากนะครับเอาง่ายๆต้องมี3ลูกขั้นต่ำแต่ดูแล้วยิงถึงนะครับเพราะว่าอิปสวิชนี่แม่ดูแล้วเกมรับไม่ดีครับแมนซิตี้มีแน่ๆ3ประตูยืนพื้นไปลุ้นเม็ด4เลยครับเชียร์แมนซิตี้นะครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันครับไปดูคริสตัลพาเลซจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมพาเลซนัดแรกบุกแพ้เบรนท์ฟอร์ดมา 1-2 นะครับตัวหลักๆชุดนี้ก็ตัวใหม่อย่างไดจิคามาดะมีตรงกลางอย่างวิลฮิลนารุกเอเซ่ชองมาเตต้าโดยมีออสเนเอดูอากับจอแดนอายูเป็นตัวสอดแทรกนะครับในขณะที่เวสต์แฮมก็ประเดิมนัดแรกด้วยการแพ้คาบ้านกับแอสตันวิลล่าไป 1-2 นะครับเอสซันอาวาเลสยังเจ็บตัวใหม่อย่างมาร์คคิวแมนพร้อมลงตรงกลางโทมัสซูเชกแนวรุกลูคัสปาเกต้าจรดโบเว่นหน้าเป้านี่อันโตนิโอเล่นไม่ออกนะครับอาจจะได้เห็นนิคลาสฟูครูออกสตาร์ตตัวจริงก็ได้นะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันพาเลซเปิดบ้านชนะ 5-2 บ้านเวสต์แฮมจบ 1-1 คู่นี้ก่อนเกมเขามองพาเลซเป็นต่อแม่แต่ว่าพาเลซก็ยังดูไม่เข้าที่นะครับเวสต์แฮมแพ้นัดแรกเพราะไปโดนทีเด็ดวิลล่าครับเกมแบบนี้น่าวัดใจเวสต์แฮมทีมเยือนนะครับพี่เจตมองว่าสู้ได้ไม่เสมอก็บุกชนะเลยเชียร์เวสต์แฮมนะครับปิดท้ายที่เวลา 5 ทุ่มครึ่งไปดูเกมบิ๊กแมตช์เลยครับแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลวิลล่านัดแรกบุกชนะเวสต์แฮมมา 2-1 นะครับแน่นอนตัวหลักๆตัวใหม่อามาดูโอนาน่าเล่นดีตั้งแต่นัดแรกนะครับเล่นกับติลีมันแนวรุกก็เลออนไบลี่มีพวกออลลี่วัตกินหรือไม่ก็จอห์นดูแรนนะครับฮีโร่จากเกมแรกในขณะที่อาร์เซนอลนัดแรกเปิดบ้านชนะวูฟมา 2-0 นะครับมิเกลอาร์เตต้า ก็มีผู้เล่นการหลักอย่างดีแคนไรท์โอเดกาดบูกาโยซาก้ามาตินาลีคายฮาวเวิร์ดนะครับโดยมีทรอสซากาเบรียลเชซุสเป็นตัวสอดแทรกฤดูกาลที่แล้วเจอกันแอสตันวิลล่าเอาชนะไปกลับเลยนะครับในบ้าน 1-0 เกมเยือนบุกชนะ 2-0 ก่อนเกมเขามองอาร์เซนอลบุกมาเป็นต่อครับแม่ถือว่าเป็นของแสลงสำหรับ ฝั่งของอาร์เซนอลจริงนะครับแอสตันวิลล่าส่วนหนึ่งที่อาร์เซนอลพลาดแชมป์ก็เพราะแพ้วิลล่าไปกลับนะครับอูไนเมรี่เนี่ยทีเด็ดจริงๆเวลาเจอทีมเก่าก็ยังชอบไปที่วิลล่านะครับพี่เจตมองว่าเกมนี้มีโอกาสมีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับสรุป 3 คู่นะครับชอบไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เวสต์แฮมและแอสตันวิลล่านะครับอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยพักยก77อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยครับสวัสดีครับ